ถ้านับกันไปตาม เอ็ม โอ ยู ที่ทางพรรคภูมิใจไทยนั้นได้ลงไว้กับทางพรรคประชาชนก็จะเห็นนะคะว่า เอ็ม โอ เอ ไม่ใช่ เอ็ม โอยู
เอ็ม โอโอ้โทษนะเอ็ม
เอ็ม โอเอ
โอ เอ
เอ็ม โอ เอ เนี่ยมันกำหนดไว้เลยว่า สี่ เดือนจะมีการยุบสภาและท่านนายกท่านก็ประกาศชัดเจนว่าท่านเองก็เตรียมที่จะประกาศยุบสภาภายใน สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังนั้นการเมืองก็ต้องคึกคักกันหน่อยเตรียมพร้อมเลือกตั้งละค่ะ
คือมีทั้งพรรคใหม่นะที่ประกาศวันนี้ก็คือพรรคของดรเอสุชัชวี
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยวันนี้อดีตนายกแพทองธารชินวัตรก็ออกมาให้ความมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พร้อมสำหรับการเลือกตั้งขณะที่พรรคประชาธิปัตย์สิทธิ์เก่าเนี่ยหวนคืนมาเพราะว่าเพื่อจะกลับมาเขาบอกเลยอย่างคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเนี่ยลงชื่อเป็นสมาชิกเพื่อจะโหวตคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ ใช่ค่ะในขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็จะเห็นกันว่าก่อนหน้านี้สมาชิกพรรคจากพรรคอื่นๆเนี่ยก็ทยอยกันมารับมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยกันเยอะเลยนี่แสดงให้เห็นถึงว่าการเมืองเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะกับการที่จะเลือกตั้งครั้งนี้แต่ว่าเวลาที่จะเลือกตั้งเนี่ยค่ะถ้านับเดือนแล้วมันอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับพรรคการเมืองใหม่แต่ว่าพรรคใหม่ๆก็พร้อมที่จะเปิดตัวเสมออย่างวันนี้ทางพรรคของดรเอ
ครับ ครับ
สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ก็มาเปิดตัวกันดรเอเองเดิมทีอยู่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ค่ะคุณผู้ชมก็ควงคู่กันกับคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชมาร่วมเป็นแกนนำของพรรคใหม่ที่มีชื่อว่า พรรคไทยก้าวใหม่ค่ะประกาศว่าจะพร้อมสู้ศึกเลือกตั้ง คุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หรือว่าดรเอเนี่ยจะเป็นหัวหน้าพรรคและมีคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชเป็นประธานพรรคค่ะและวันนี้ที่เราได้เห็นกันเนี่ยค่ะเราก็จะเห็นว่ามีกลุ่มนักธุรกิจนักการศึกษานักวิชาการที่เขาเคยทำงานร่วมกันกับดรเอกับคุณหญิงกัลยามาร่วมเปิดตัวกับพรรคนี้ด้วยที่มีหน้าใหม่ที่น่าสนใจในแวดวงการเมืองก็อย่างคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลอดีตเลขาธิการปปช และยังมีคุณวัลลภสุวรรณดีอดีตรองผู้ว่ากทมก็มาร่วมด้วยดรเอบอกเลยว่าพรรคไทยก้าวใหม่เนี่ยขอเปิดอย่างเป็นทางการวันนี้และขอประกาศวิสัยทัศน์จะเป็นพรรคการเมืองที่ก้าวสู่การเมืองยุคใหม่ขับเคลื่อนอุดมการณ์ด้วยการนำพลังความรู้เดินหน้าพาประเทศไทยหลุดพ้นจากสภาพความสิ้นหวัง บอกพรรคนี้ชูนโยบายธนูสี่ดอกในการปฏิรูปประเทศให้สตรองค่ะดอกที่หนึ่งคือธนูที่จะสร้างคนใหม่พลิกโฉมการศึกษาไทยค่ะเขามองว่าการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากธนูดอกที่สองจะเป็นเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจก้าวใหม่มองว่าคนไทยจะต้องมาก่อนอาทิการลงทุนในหลักวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญธนูดอกที่สามเป็นเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตให้คนไทยปลอดภัยสุขภาพดีมีความสุขจะมีการผลักดันกฎหมายเพื่อความปลอดภัยสาธารณะด้วยและธนูดอกที่สี่ดอกสุดท้ายเป็นเรื่องของการสร้างค่านิยมใหม่ที่คนไทยจะต้องมีที่ยืน ดรเอบอกว่าคนดีสังคมดีเทคโนโลยีดีมันจะลดโอกาสของการทุจริตคอร์รัปชันได้ค่ะ
อ่ะสำหรับทิศทางทางการเมืองดรเอก็ยืนยันว่าจะเป็นพรรคการเมืองที่ตั้งใจจะเปิดพื้นที่ให้คนมีใจคนมืออาชีพคนมีฝีมือและคนไทยทุกคนเนี่ยได้เข้ามาทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์พร้อมทำงานกับทุกฝ่ายนะครับเดี๋ยวเราจะฟังเสียงของหัวหน้าพรรคคนใหม่พรรคใหม่ดรเอครับ
เพราะว่าอีกไม่กี่เดือน ก็จะเข้าสู่หมวดการเลือกตั้งแล้ว วันนี้ทีมงานของพรรคไทยก้าวใหม่เราโชคดีครับเราได้คนจากหลายหลากหลายอาชีพและมาจากทุกพื้นที่ของประเทศไทยวันนี้เราทำพูดง่ายๆโฟกัสกรุ๊ปแล้วและเรากำลังดูว่าเราจะส่งลงเขตไหนบ้างนะครับก็อยากให้ติดตามสมัครเป็นสมาชิกและให้กำลังใจพรรคไทยก้าวใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันครับ แน่นอนครับหัวหน้าพรรคการเมืองต้องพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศด้วยครับ
ดรครับตอนนี้ครับการเมืองไทยมันเหมือนแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายกันชัดเจนครับมีฝ่ายอนุรักษ์นิยมแล้วก็ฝ่ายเสรีนิยมเป็นฝ่ายก้าวหน้าเนี่ยพรรคไทยก้าวใหม่จัดตัวเองอยู่ในประเภทไหนในอุดมการณ์
พรรคไทยก้าวใหม่ประกาศชัดนะครับว่าเราตั้งใจเป็นพรรค ที่ตั้งใจจะสร้างคน ตั้งใจจะเปลี่ยนประเทศไทยจริงๆอ่ะไม่ได้เปลี่ยนระยะสั้น แต่อยากให้ประเทศไทยดีขึ้นจริงๆเพราะวันนี้ปัญหาอยู่ที่การสร้างคนผ่านที่การศึกษาดังนั้นพรรคไทยก้าวใหม่จะมุ่งมั่น นะครับทำเรื่องการสร้างคนและเราพร้อมนะครับที่จะทำงานร่วมกับทุกฝ่ายโดยรับฟังเสียงของประชาชนครับ แน่นอนแล้วครับพื้นที่กรุงเทพก็เป็นพื้นที่เป้าหมายของเรา นะครับเพราะว่า เป็นพื้นที่ของทุกพรรคการเมืองแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่เท่านี้นะครับเพราะว่าเราตั้งใจจะเป็นพรรคการเมืองของคนไทยทุกคนยังไงเราก็ต้องส่งทุกภาคอยู่แล้วครับ
พูดถึงดรเอแล้วก็ทำให้นึกถึงพรรคเก่าของดรเอ
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์เองดูเหมือนว่าเกือบจะลาออกกันไปเยอะแล้วนะคือเกือบจะไม่เหลือคนที่เป็นคนดังๆและแต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าตอนนี้วิกฤตนั้นเริ่มจะหายไปแล้วเพราะคนดังๆในอดีตก็กลับเข้ามาพรรคประชาธิปัตย์อีกแล้วอย่างคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติสสพัทลุงอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนนี้โพสต์
ครับ
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยนะคะบอกว่าผมสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วในวันนี้เพื่อใช้สิทธิ์ในการเลือกคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพรรคในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งการยื่นใบสมัครของคุณนิพิฏฐ์เองเนี่ยเป็นไปตามเรื่องของการออกประกาศของทางพรรคประชาธิปัตย์ก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าใครก็ตามที่ประสงค์จะเข้าร่วมเป็นองค์ประชุมใหญ่ตามข้อบังคับพรรคจะต้องยืนยันสถานะของตัวเองด้วยการสมัครเป็นสมาชิกพรรคและจะได้เป็นองค์ประชุมใหญ่ภายในวันที่ สาม ตุลาคมคือถ้าเกิดคุณสมัครเป็นสมาชิกพรรคภายใน สาม ตุลาคมก่อนเที่ยงคืน คุณจะมีโอกาสไปเป็นองค์ประชุมที่จะเลือกคุณอภิสิทธิ์ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ได้ และนอกจากคุณนิพิฏฐ์แล้วนะคะ ก็ยังมีสสคนอื่นๆด้วยค่ะที่เป็นคนดังๆ อย่างคุณออนอนงกาญจนะชูศักดิ์อดีตสสกรุงเทพมหานครที่ลาออกไปตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนนี้ก็ยื่นใบสมัครแล้วเช่นเดียวกัน โพสต์ภาพออกมาเลยนะคะ บอกถือใบสมัครอยู่ที่หน้าป้ายพรรคประชาธิปัตย์เลย แล้วบอกอยากตะโกนดังๆเลย ตอนนี้ได้กลับมาบ้านเดิมแล้ว คุณผ่องศรีธาราภูมิ อดีตสสลพบุรี และอดีตนายทะเบียนพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก เช่นกันค่ะ บอกว่ายินดีเหมือนกันที่อดีตรัฐมนตรี อดีตสสคุณภาพหลายคนกลับมาเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว มารวมพลังกันเพื่อจะเป็น voter สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและตระหนักดีว่าพรรคประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของคุณอภิสิทธิ์จะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้อย่างไร จะไม่ใช่แค่เรื่องพรรคแต่มันจะเป็นเรื่องของบ้านของเมืองด้วยค่ะ
ยังมีเวลาอีกสองชั่วโมงกว่านะฮะที่จะหมดเขตการยืนยันเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เพื่อไปเลือกคุณอภิสิทธิ์นะฮะเดี๋ยวช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยน่าจะมีคนดังในพรรคกลับมาเพิ่มหรือเปล่า คนนี้ ปรากฏตัวแต่ไม่รู้ว่าจะกลับมายืนยันเป็นสมาชิกเลือกคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่า เราไปดู เฟซบุ๊ก ของคุณกรณ์ จาติกวณิช อดีตหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้า อดีตหัวหน้าพรรคพรรคกล้าอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ร่วมรับประทานอาหารกับคุณอภิสิทธิ์นอกจากนั้นยังมีเรื่องดรสันติธานเสถียรไทยนักเศรษฐศาสตร์ภาคเทคโนโลยีแห่งเอเชียดรสุวิทย์เมฉินทีอดีตรัฐมนตรีสมัยพลเอกประยุทธ์และก็ มีหัวข้อว่าเมื่อคืน เมื่อคืนคืออนาคตประเทศที่ทุกคนทุกรุ่นต้องการส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยเป็นไงบ้างฮะคุณชาดา
พรรคเพื่อไทยนี้มีกำหนดที่จะเปิดตัวผู้เสนอตัวจะสมัครเป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะคะเขาจัดงานมีหัวข้อเลยนะคะชื่อว่ายกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยค่ะงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่เจ็ดตุลาคมนี้ที่สำนักงานใหญ่ของพรรคเพื่อไทยและจะมีคุณแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวปาฐกถาด้วยในหัวข้อที่ว่ายกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยก่อนที่จะมีการเปิดตัวผู้ที่เสนอตัวจะสมัครเป็นสสของพรรคเพื่อไทยขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก ของพรรคเพื่อไทยก็โพสต์คลิปความยาวประมาณ ยี่สิบสาม นาทีค่ะเป็นคลิปที่คุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้พูดถึงการทำงานตลอด สอง ปีโดยข้อความที่พูดเนี่ยค่ะก็พูดถึงภารกิจว่าภารกิจของเพื่อไทยยังไม่จบจะเดินหน้าสานต่องานที่ได้วางรากฐานเอาไว้ตลอด สอง ปีพร้อมกับย้ำว่าแม้ว่าตัวคุณแพทองธารเองจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแต่ว่า ดี เอ็น เอ ของตัวคุณแพทองธารจะยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยและพร้อมที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดมีการวางรากฐานเพื่อลูกหลานในอนาคตยึดโยงประชาชนคือหัวใจและมั่นใจหากได้โอกาสอีกครั้งหนึ่งพรรคก็จะกลับมาขับเคลื่อนประเทศให้กินดีอยู่ดีได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ